เป็นเหรียญชุดเหรียญตะกรุดนะเขาเรียกชุดเหรียญตะกรุด หลวงพ่อสุพัฒน์เตชะพโล แห่งวัดป่าประชานิมิตรจังหวัดอุบลราชธานีครับ ท่านเป็นศิษย์เอก เพียงผู้เดียวนะครับของหลวงปู่เจียม วัดป่าหนองยาวหรือวัดอินทราสุการาม จังหวัดสุรินทร์ นะครับถือได้ว่าเป็นศิษย์เอกผู้ที่ได้รับการยอมรับจริงๆนะครับในเรื่องของการที่ได้รับถ่ายทอดวิทยาคมในการหรือเคล็ดลับในการสร้างวัตถุมงคล เพื่อเปิดให้เช่าบูชาหรือแจกจ่ายสำหรับทหารชายแดนนะครับ และนี่ที่ผมได้มาวันนี้จะเป็น2ชุดแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นเหรียญปาฏิหาริย์นะครับ ยันตรงนี้เป็นยันปั๊มนะครับเป็นยันปั๊มเนาะสมบูรณ์นะสมบูรณ์ครับสมบูรณ์นะครับเนี่ยสายเหนียวไม่ควรพลาดจริงๆ สายเหนียวไม่ควรพลาดจริงๆนะครับในประการทั้งปวงเนาะเดี๋ยวดูเหรียญ โดยรวมจะเป็นลักษณะนี้นะอันนี้เป็นเหรียญเสมาท่านนะเขาเรียกว่าเหรียญปาฏิหาริย์มีสัพพันรังสีฉัพพันรังสีนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ รุ่นปราบมารด้วยนะครับปราบมาร ชื่องามนามมงคลนะรุ่นปราบมารนะครับด้านหลังนี้จะเป็นพระศรีอริยเมตไตรนะครับไม่ใช่พระศรีไม่ใช่พระสังฆจายนะถ้าลักษณะนี้คือพระศรีอริยเมตไตรนะครับถือรูปประคำนะครับแล้วก็ถือย่ามฝั่งนี้ มียันนะชาลิติเป็นหัวใจของพระศิวลีด้วยนะครับ วัดป่าประชานิมิตรจังหวัดอุบลนะครับศิษย์เอกเพียงผู้เดียวของหลวงปู่เจียมนะครับนี่ สายเหนียวไม่ควรพลาดนะครับทหารห้อยกันนะครับนี่ อีกชุดหนึ่งเหมือนกันรุ่นเดียวกันได้มารุ่นเดียวกันนะครับได้มารุ่นเดียวกัน ได้มารุ่นเดียวกันครับ นี่ครับ ได้มาเดิมๆเลยนะฝุ่นยังก่ออยู่เลย <laughs> ขลังมากนะครับขลังมาก รุ่นปราบมารเหมือนกันนะครับเนี่ยหลวงพ่อสุพัฒน์ สวยงามจริงๆครับ สุดที่จะ พรรณนานะครับ ถ้าชื่นชอบหรือสนใจก็ทักกันเข้ามาได้ 0647744808 เป็นเบอร์โทรของผมนะครับส่วนยันนี้เนี่ยเป็นยันปั๊มนะไม่ใช่จานมือนะครับย้ำก่อนเป็นยันปั๊มไม่ใช่จานมือนะครับแต่สวยนะดูสิครับเนี่ยชุดเหรียญตะกรุดห้อยหน้ารถก็ได้นะครับห้อยหน้ารถก็ได้ ใครจะนำไปห้อยที่หน้ารถก็ได้เหมือนกัน หรือใครจะ คล้องคอหรือห้อยคอก็ได้แต่แนะนำให้เลี่ยมกันน้ำไว้ก่อน เลี่ยมกันน้ำเพื่อที่จะ ให้พระเนี่ยไม่สึกกร่อนหรือเป็นสนิมนะครับ นี่ สวยงามนะ